สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้คือคลิปส่องแฟนเก่าเพื่อนชาวธาตุไฟนะคะ ประจำช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคมค่ะ 1-15 มกราคม 2566 ค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆส่องแฟนเก่าของเพื่อนชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้างนะคะ การอ่านไพ่นะคะในครั้งนี้เป็น General Reading นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ บางท่านอาจจะรับข้อความที่ไม่ดีต่อใจนะคะ อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและหยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หน้าไพ่นี้เป็น General Reading นะคะ เป็น ไว้เวอร์ซ่าได้ด้วยสลับกันได้นะคะ ลองสลับดูนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของเพื่อนชาวธาตุไฟค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆชาวธาตุไฟคุณได้เป็นไพ่10ถ้วย ก็เป็นช่วงที่มีความสุขนะคะ หลายๆท่านนะคะ คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอานี่แหละนะคะ ญาติของเรานะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองนะคะ อาจจะได้กลับมาใส่ใจหรือให้ความสำคัญนะคะ กับครอบครัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ หากไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ บางท่านอาจจะกำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องการ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกอบอุ่นนะคะ เซนส์ของความอบอุ่นแบบครอบครัว คุณบางท่านคุณอาจจะอยากมีครอบครัวนะคะ คุณอยากแต่งงาน คุณอยากมีลูกนะคะ คุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่ไพ่ใบนี้คือความรักนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เบาสบาย ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสุขอะความสุขสมหวังสุขแบบบริบูรณ์อะค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นช่วงเวลานะคะที่เพื่อนๆชาวธาตุไฟเองอาจจะรู้สึกแบบนั้นหรือต้องการหรือคาดหวังนะคะ ประมาณนั้น มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง ในอดีต อาจจะเจอความสัมพันธ์ อาจจะดีลกับเด็กนะคะ เด็กๆ มีคนที่เด็กกว่าคุณในความสัมพันธ์ หรือคุณทั้งคู่อาจจะเด็กเท่าๆกันได้นะคะ หรือมีวัยเท่าๆกันนะคะ บวกลบไม่มาก The Tower คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติ เพราะไม่มีลูกติดต่างภาษาก็ได้ บางคู่บางคนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะมาหายๆรักๆเลิกๆนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง บางความสัมพันธ์ บางคู่บางคนนะคะ ในอดีตความสัมพันธ์คุณอาจจะมีการช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันบางสิ่งบางอย่างด้วย รักด้วยช่วยเหลือ support ด้วย ช่วยเงินนะคะ ช่วยเวลา หรือการความคิดนะคะ หรือการลงทุน การ support เกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ด้วยในเรื่องของการเงินนะคะ หรือการทำธุรกิจด้วยกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันมีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟในอดีต The Tower นะคะ ใครสักคนหนึ่งเอาแต่ใจค่ะ ใครสักคนหนึ่งใจร้อน ใครสักคนหนึ่งนะคะ คิดอะไรก็พูดนะคะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกว่าตั้งการ์ดใส่ เด็กถือดาบเห็นไหมนะคะคือเหมือนกับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆมันก็ดีแหละนะมันดีนะคะแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็เรื่องของความหึงหวงกันด้วยแล้วก็เรื่องของ การใช้เหมือนแบบอาจจะมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเหมือน คนนึงก็เก่งคนนึงก็เก่งเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องจบลงนะคะแบบไม่ค่อยยอมกันอะไรประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ได้นะคะหน้าไพ่นี้สลับกันได้เป็น vice versa นะคะคุณอาจจะเคยดีลกับชาว ธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกร หรือชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะแล้วก็อาจจะเป็นชาวเมษนะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะด้วยกันก็ได้นะคะในบางคู่บางคน เรามาดูกันว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ในอดีตดีนะคะ Ace of Pentacles มีคุณค่าต่อใจดีต่อใจมากนะคะแต่ในความดีต่อใจนั้นนะคะสิ่งที่คาดหวังไว้ มันมักจะไม่ได้เป็นดั่งที่หวังสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังดันเกิดนะคะ ความสัมพันธ์ รากฐานไม่แข็งแรงมันก็เลยถล่มได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ อาจจะทะเลาะกันบ่อยแล้วมาง้อขอคืนดีกันบางคู่บางคนนะคะส่วนอีกคนนึงก็ ไม่ฟัง <laughs> หรือพอมาคุยกันนะคะก็ปรับความเข้าใจกันอีกคนนึงก็จะบอกเนี่ยเหตุผลของฉันอะไรอย่างงี้นะคะมันเหมือนแบบว่าตั้งการใส่กันไม่เหมือนรู้สึกแบบนั้นน่ะ นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง King of Pentacles ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาดูแบบ มีความมั่นคงในชีวิตเนาะนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดีลงหลักปักฐานได้แล้วหรืออาจจะทำงานที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงนะคะอาจจะเป็นหัวหน้างานผู้จัดการเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นคนที่มี ความมั่นคงในชีวิตแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินประมาณนี้นะคะ แปดไม้เท้าว่าอยากคุยกับใครสักคนนึงแล้วเนี่ยตอนนี้ นะคะเราดูว่าเขาอยากจะคุยกับใครสักคนนึงแหละตอนนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่เขางานเยอะค่ะ งานเยอะธุรกิจเยอะนะคะคือถ้าทำธุรกิจก็คืองานเยอะงานเข้าถ้าทำงานบริษัทก็คือเป็นช่วงที่คนติดต่อเยอะๆนะคะมีอะไรให้ทำเยอะมีคนอยากคุยกับเขา10ดาบเขาเจ็บเขาเสียใจเขาอาจจะถูกแทงข้างหลังมาหากไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ10ดาบก็คือเจ็บจากอะไรเดิมๆเจ็บจากบาดแผลในหัวใจของเขานะคะที่เขายังเจ็บอยู่และเจ็บมากด้วยค่ะ10ดาบ The Lovers ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงมีเสน่ห์ค่ะนะคะและดูว่าจะมี เนี่ยมีตังค์ <laughs> คิงถือเหรียญ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆที่มันทำให้เขาดูแบบดูภายนอกว่าเป็นคนที่ภูมิฐานอะไรอย่างนี้เนาะนะคะหรือว่า ดูดี <laughs> ก็มีคนอยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยเป็นไปได้ The Lover และอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขาชื่นชอบตกหลุมรักนะคะ The Lovers แต่ความรักครั้งนี้นะมันอาจจะเป็นเรื่องของ choice option ของกันและกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีไพ่ King of Swords เราดูว่าเป็นช่วงที่เขาจะดุๆนะคะ แล้วก็อาจจะแบบ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหานะคะ10ดาบแผลใจยังลึกอ่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวเมถุนลัคนาเมถุนได้ มีไพ่เด็กถือเหรียญแม่หมอเปิดขยายเพิ่มเติม7เหรียญ แล้วก็ Knight of Wands แสดงว่าตอนนี้เขาค่อนข้างสตรองค่อนข้างชัดเจนนะคะ ภายนอกสุขุมภายในสตรองมาก สตรองจากอะไร สตรองเพราะว่าเขาต้องการที่จะปลูกความมั่นคงให้กับชีวิตของเขา และพยายามที่จะพาตัวเองไปข้างหน้า ทั้งที่เขายังเจ็บ ในระหว่างที่เขามีใครเขาเปิดใจนะ แต่เขาก็ยังคงฮีลความรู้สึกของตัวเองภายในใจลึกๆอยู่นะคะ มีคนเข้ามาจีบอ่ะ มีคนเข้ามาคุยด้วย มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย เพราะเขามั่นคงนะคะเพื่อนๆ และเขาอาจจะชัดเจนในจุดยืนของเขานั่นแหละ มันเลยทำให้เขามีเสน่ห์และมีคนอยากเข้ามานะคะ ประมาณนั้น แม่หมอขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ เด็กถือไม้ The Fool 4เหรียญ 3ไม้เท้า แล้วก็4ดาบ แม่หมอมองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เด็กถือไม้ เหมือนกับเขาก็คิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขนะ เขาอาจจะมีความเป็นห่วงคุณค่ะ ดูคุณอยู่ไกลๆ ห่วงคุณอยู่ไกลๆ เขาอาจจะถามไถ่นะคะ เนี่ยอาจจะมีคนส่งข่าวให้เขา บอกข่าวคุณกับเขา หรือเขาอาจจะหาข่าวนะคะ สืบส่องคุณ หาข่าวคุณนะคะ แล้วเขาก็เป็นห่วงคุณ แต่ได้แต่ห่วงคุณอยู่ไกลๆ เขาทำอะไรไม่ได้สิดาบ เขามองว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรมากไปกว่านี้ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนะคะ เขาก็เลยอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง เขามองว่าความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะดูไกลค่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีความสุขนะ The Fool นะคะ คุณเป็นอิสระ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต แต่เขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ แต่ไพ่สีดาบบอกว่าเขาอะนิ่งๆ เขาไม่ทำอะไรแล้ว เพราะว่าสีดาบมันเหมือนกับคนที่เหนื่อยนะคะ เหนื่อย เพราะว่าเขาอาจจะกำลังฮีลความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ ดูแลแผลใจของตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ Death Ace of Swords การที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะ เขามองว่า คุณค่อนข้างชัดเจนอะคุณค่อนข้าง ชัดเจน เขารู้สึกว่าคุณชัดเจนค่ะ เขารู้สึกว่าคุณตัดสินใจ แล้วมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเปลี่ยนแปลงได้ยากเขามองแบบนั้นนะคะเขาได้แต่ห่วงคุณอยู่ห่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เขาแบบนิ่งและแบบอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไปก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆอยากทักอยากคุยนะคะอยากทักอยากคุยแต่ว่าก็คิดว่าไม่ทักไม่คุยดีกว่าเพราะถ้าเกิดกลัวว่าทักมาก็คงจะไม่รับการตอบกลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ มีไพ่เดทมีไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างชัดเจนอะหมายความว่า คุณแบบสตรองคุณแน่วแน่คุณเด็ดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นตามหน้าไพ่นะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ยค่ะคืออะไรเอ่ย ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรคะ เขาเจ็บเขาเสียใจมี10ดาบมาอีกแล้วใบที่2แม่หมอไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการที่ว่า มีแบบความสัมพันธ์ซ้อนไหมมีรักซ้อนไหมเนาะ10ดาบมันเหมือนเขาถูกแทงข้างหลังแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะคะมันคือแผลใจที่มากที่เจ็บมากๆนะคะ The Emperor The Devil 10ไม้ และ Strength ตอนนี้ชีวิตเขาอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เขา จะต้องเข้าไปแก้ไขนะคะเหนื่อยค่ะงานเยอะทำงานหนักนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของเขาต้องเข้มแข็งอะเพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เขาจะก้าวไปข้างหน้าได้ มันคือวิธีสุดท้ายที่เขาจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำและพาชีวิตของเขาไปข้างหน้าผ่านอุปสรรคผ่านอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตตอนนี้นะคะสเตรนจ์เขายังคิดถึงคุณเราทั้งคู่ ในความสัมพันธ์ในอดีตมันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันแต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยความเข้าใจด้วยความรักและการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างเข้มแข็งเขาอาจจะดูดุๆได้คุณคือคนที่ มีความเป็นผู้นำคุณคนที่ชัดเจนคุณคนที่ จริงจังและจริงใจกับเขาเขารู้สึกได้นะคะประมาณนั้นเลยนะ คุณคือคนที่เต็มที่อ่ะเวลาที่เขาอยู่คุณเขารู้สึกได้ว่าคุณเต็มที่กับเขา The Devil แต่ในความเจ็บของเขาและในตอนนี้ที่ชีวิตของเขาดูยากลำบากนะคะเขาอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาชื่นชอบเข้ามาในชีวิตแต่เขาก็ยังไม่เจอคนที่ ใช่และเหมือนเรา The Devil มันคือความผูกพันเขายังคิดถึงคุณเป็นห่วงคุณตัดกายและแต่ใจยังไม่ตัดเนาะนะคะคือใจมันตัดยากเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เขาเนี่ยกำลังที่จะก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านี้ความรู้สึกที่เขายังตัดใจไม่ได้คิดถึงคุณนะคะเขาพยายามที่จะทำให้ได้ประมาณนั้น เพราะอะไรเพราะมันค่อนข้างที่จะ suffer มันค่อนข้างที่จะเจ็บประมาณนั้นค่อนข้างที่จะเสียใจและเจ็บมากๆประมาณนั้นนะคะมันเหนื่อยกับการที่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ใกล้แต่ใจมันใกล้อ่ะแต่มันกายมันไปไม่ได้เลยประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้ค่อนข้างเจ็บนะคะ คือเราทั้งคู่ก็ไม่เคยที่จะปล่อยมือกันไปได้เลยอ่ะเขามองแบบนั้นเนาะนะคะในอดีตก็คือผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างโชคโชนเลยนะเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้เสมอ Strength มันมีทั้งรักทั้งทุกข์ ทั้งสุขในเวลาเดียวกันเนาะนะคะขอดูพลังงานเอาคำค่ะ แม่หมอจะพยายามอ่านไพ่ให้สั้นและกระชับนะคะเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะบอกว่าคลิปยาวไปนะคะก็จะพยายามปรับคลิปนะคะให้สั้นลง โอเค มาดูซิพลังงานเอาคำเป็นยังไงเอ่ยมีไพ่5ไม้เท้าค่ะ The Chariot Queen of Wands 4เหรียญ และ10เหรียญเอาล่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟคะในปากนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้พลังงานของความเป็นธาตุไฟในตัวคุณซึ่งก็คือความเป็นผู้นำของคุณนะคะคือความกล้าหาญของคุณคือสติปัญญานะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะในงานของคุณในธุรกิจของคุณในชีวิตประจำวันของคุณซึ่งอาจจะต้องอาศัยทริคนิดนึงด้วยเนาะนะคะการพลิกแพลงอะไรต่างๆแล้วคุณแก้ไขได้ไหมคุณแก้ไขได้ค่ะ The Chariot อัศวินรถม้าลงแข่งไปเลยนะคะบางท่านนะคะคุณอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปเที่ยวอะไรต่างๆเนาะนะคะเป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้ชีวิตอ่ะมันมีอะไรให้เราต้องทำเยอะเรื่องงานอะไรต่างๆซึ่งเราแก้ได้เราทำได้นะคะทีนี้เรื่องของหัวใจ ถามว่า ยังไงนะคะ เรามองเห็นถึงคนที่แบบ เนี่ยมันเหมือนกับเป็นไพ่ที่แบบคุณแบบ มันเหมือนกับคุณแบบ ด้วยตัวตนของคุณเป็น10ถ้วยแสดงว่าสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ ให้ความอบอุ่นกับคุณได้ให้ความ sense of family ความเป็นครอบครัวความเข้าใจความจริงจังความจริงใจอะไรประมาณนี้เนาะนะคะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคุณพร้อมที่คุณจะดูแลคุณพร้อมที่คุณจะดูแลคุณพร้อมที่คุณจะดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยมากแค่ไหนคุณจะต้องสู้คุณจะสู้เพื่อเขาแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ มีไพ่สี่เหรียญเนี่ยคุณยังเป็นห่วงใครสักคนนึงคุณยังคิดถึงใครสักคนนึงคุณยังกอดใครสักคนนึงหรือความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไว้ในใจของคุณนะคะ10เหรียญคุณทำเพื่อครอบครัวของคุณเห็นไหมมันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับครอบครัวเป็นไพ่ของคนที่5ถ้วย The World เนี่ยคือ บางท่านนะคะเพื่อนๆชาวธาตุไฟคุณอาจจะยังโฟกัสเรื่องราวในอดีตอยู่คุณอาจจะยังมีความทรงจำที่คุณยังต้องใช้เวลาจริงๆมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะแต่คุณก็ยังแบบ คุณยังพยายามที่จะคุณแบบคุณอยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยที่มันมีความสุขอย่างอิสระเพื่อรอใครสักคนหนึ่งค่ะเพื่อนๆเพื่อรอใครสักคนหนึ่งคนที่คุณเลือกเอาไว้แล้วนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเรารู้สึกมีคนเข้ามานะคะแต่คุณอาจจะยังแบบ ยังเป็นห่วงอะไรที่คุณแบบรออยู่แม่หมอรู้สึกแบบนั้นเห็นไหมเนี่ย นะคะเป็นช่วงเวลาที่โอเคเพื่อนๆแบบ จะใช้ชีวิตของคุณนะคะกับเพื่อนฝูงกับการท่องเที่ยวกับการทำงานและปรับตัวพยายามปรับตัวกับสถานการณ์ที่เจออยู่ถ้าคุณยังไม่เจอคนที่คุณรอหรือคนที่คุณเลือกไว้แล้วในใจนะคะคุณก็อาจจะยัง ไปโฟกัสกับงานกับเงินอะไรมากประมาณนี้นะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้น The World เนี่ยคือมันเหมือนกับคุณอะ มีอิสระทางความคิดอิสระในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามใจคุณนะคะดังที่ใจคุณต้องการเช่นถ้าคุณชอบเที่ยวคุณก็ได้ไปเที่ยวคุณชอบเดินทางคุณก็ไปเดินทางคุณชอบออกสังคมก็ไปคุณไม่มีอะไรมาผูกมัดคุณนะคะคุณจะได้มีความเป็นตัวของตัวเองอะคุณสามารถที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองได้อะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณมีความสุขนะคะส่วนเรื่องของหัวใจเนี่ยคุณรอคนที่คุณแบบคุณจะไม่พาใครเข้ามาโดยที่ คนคนนั้นไม่ใช่คนที่คุณเลือก จะไม่ได้แบบ ต้องคุยกับคนนี้คนนั้นเพื่อที่จะแบบเพื่อฆ่าเวลาอะพูดตรงๆเหมือนแบบฆ่าเวลาหรือว่าเพื่อ ชดเชยเพื่อคุยแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคนที่จะเข้ามาแต่ถ้ามันไม่คลิกคุณก็จะไม่คุยเรารู้สึกแบบนั้นนะเนี่ยนะคะ ขอดูพลังงานจากไพ่ Oracle ค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเอ่ย Trust Forgiveness ความเชื่อใจค่ะความไว้เนื้อเชื่อใจความสัมพันธ์ที่ดีต้องสามารถไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้นะคะไพ่บอกแล้วก็การให้อภัยค่ะ ไม่ว่าเราจะเคยได้รับความเจ็บใครทำเราเราทำใครการให้อภัยนั่นคือสิ่งที่ เราควรจะทำนะคะไพ่แนะนำเพราะอะไรให้อภัยก่อนนะคะก็วางก่อนมีความสุขก่อน นะคะ ในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เราอาจจะไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่ถูกใจเราเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราเพราะฉะนั้น ก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะนะคะประมาณนี้นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่เดือนหน้าคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ